สวัสดีครับผม Emotion Top นะครับ วันนี้ผมก็มารีวิว Z300 ปี 2016 นะครับ สีถือว่าสวยมากเลย สีดำแดงนะครับ ตัวนี้ 300 cc เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแค่สีนะครับ อันนี้ชุดแต่งที่ผมแต่งมาจากศูนย์นะครับ สั่งออกจากศูนย์ ถือว่าสวยมาก วันนี้ผมก็มาทำ ใบขับขี่นะครับ อยู่ที่สระแก้วนะครับ แต่บ้านผมอยู่ที่ปราจีน ก็เครื่องตัวนี้อยู่ที่ 39 แรงม้านะครับ 300 ซีซี ก็ค่อนข้างดีนะครับ วิ่งดี ใช้งานได้ดีนะครับ เป็น Naked Bike เหมาะสมกับ วัยรุ่นเนาะ ว่าอย่างนั้นก็ได้ ถือว่าสวยมากครับ ผมถูกใจมากเลย ซื้อง่ายขายคล่องครับ Kawasaki Z โอเคครับ ผมว่ามารีวิวให้ดูเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ